ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูตู้แช่นะครับ เป็นตู้แช่ของพี่ชายผมเองนะครับ ก็ใช้งานมาเจ็ดปี เปิดตลอด เอาไว้แช่ไอติมนะครับ ก็ เห็นพี่ชายผมแจ้งอยู่ดีมันก็ไม่ทำงาน แล้วก็ไอติมก็เสียหายหมดเลยข้างใน ภาพนี้เป็นภาพด้านข้าง ที่แสดงวงจรนะครับ ของตู้แช่เครื่องนี้นะครับ ก็ดูแล้วก็ไม่มีอะไรมาก ผมว่าไล่ง่ายครับ ดูจากวงจรก็ไล่ตามสายสายไฟสี่สายไฟได้เลยนะครับ อันนี้ไฟ power ไฟคอมเพรสเซอร์ พี่ชายผมแจ้งว่ามันเสียมานานแล้วครับ มันไม่ติด พอดีได้โอกาสผมก็เลยถอดออกดู ข้างในจะมี อาร์ แปดสิบ เค หนึ่งศูนย์สอง วัตต์นะครับ เอ่อ มันจะขาด แอล อี ดี ไม่เป็นไรครับ เปลี่ยน อาร์ สองตัวก็กลับมาใช้ได้ครับ ทีนี้มันก็จะทำให้เราเช็คง่ายขึ้นว่าไฟเข้าแล้วก็ไฟของไฟไปถึงคอมเพรสเซอร์ อันนี้ผมถอด C start ของคอมเพรสเซอร์ออกมานะครับ ซึ่ง C ตัวนี้มันจะทำหน้าที่ ช่วยให้มอเตอร์หมุนในตอนแรกนะครับ ทีนี้เอามาเช็คแล้วก็ค่าความจุไม่มีเลย ทีนี้ส่วนใหญ่พวกมอเตอร์ที่ใช้ C start เนี่ยนะครับ ถ้าถ้ามอเตอร์มันไม่หมุนเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็ มันก็จะเสียตรงนี้นะครับ คือผมว่ามันคุ้ม ที่จะลองเสี่ยงซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเครื่องมือวัดก็ อันตัวนี้ที่พี่ชายผมซื้อมาเปลี่ยนนี่หกสิบไมโครฟารัด เอ่อสี่ร้อยห้าสิบโวลต์ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ส่วนไอ้ตัวเดิมของมันเนี่ยมันหกสิบไมโครฟารัดความจุนะครับ แต่ว่าแรงดันมันจะทนได้แค่หนึ่งร้อยหกสิบโวลต์ตัวมันเลยเล็กกว่านะครับ อันนี้ก็เป็น C ตัวใหม่ เอามาลองทดสอบวัดดูก็ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ ไมโครฟารัดก็หกสิบนะครับ ก็โอเค อันนี้ผมมาตะไบแต่งขา คือผมไม่อยากจะตัดสายไฟนะครับ ก็อยากจะได้อยากจะใช้ขั้วไฟเดิมของมันนะครับ ก็เลยพยายามตะไบให้มันขามันเล็กลงนะครับ พอดีกับขั้วขั้วเดิมนะครับ C ตัวข้างๆตัวสีน้ำตาลนั่นคือ C ตัวเดิมนะครับ คือมันแค่ล้อมันทนแรงดันแค่หนึ่งร้อยหกสิบโวลต์นะครับ มันเลยตัวเล็กนิดนึง พอดีพี่ชายผมแจ้งว่าหาซื้อไม่ได้นะครับ ก็เลยใช้ C ตัวใหญ่นี่แทน อันนี้ก็เอาไปเสียบกับขั้วเดิม เอ่อได้ไม่มีปัญหานะครับ หลังจากตะไบ ทีนี้ปัญหาต่อไปคือ C ตัวมันใหญ่นะครับ มันจุดจุดที่ไปวางจุดเดิมมันก็จะวางไม่ได้ อันนี้ตอนที่ผมลองครั้งแรกนะครับ เนื่องจากตู้แช่เนี่ยมันไม่ได้ใช้มา น่าจะเกือบเดือนนะครับ มันเสียก็ไม่ได้ใช้ พอผมเปลี่ยน C ปุ๊บเสียบปลั๊กปุ๊บ สังเกตว่าตู้คอมเพรสเซอร์มันจะสั่นมากเลยนะครับ คือสั่นสั่นแบบน่ากลัวนะครับ อยู่สักประมาณสิบวินาทีได้ครับ และจากนั้นก็เดินเรียบปกติ ลองชักปลั๊กเสียบใหม่ก็เดินเรียบปกตินะครับ ผมสันนิษฐานว่าน้ำยามคงลงมากอง จนคอมเพรสเซอร์มันต้องทำงานหนักในช่วงแรกนะครับ อันนี้ผมเดานะครับ ก็ อันนี้ก็วิธีการวาง capacitor เอาง่ายๆอย่างนี้เลยครับ ใส่ขวดวางไว้ข้างๆนี่เลย เพราะว่าจุดจุดยึดเดิมมันรัดไม่ได้แล้วนะครับ วางไม่ได้แล้ว อันนี้ก็ทดสอบแช่ น้ำอัดลมไว้สองขวดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะกลายเป็น Slurpee หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่เหลือครับ แข็งเกิน Slurpee อีก ก็เสียเงินไปร้อยเก้าสิบบาทครับ ก็ถือว่าคุ้มครับ มีอะไรผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ